เอาละ หั่นละ
หั่นเลย วันนี้เราจะมาดูวิธีการหั่นกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ คือเต้าเจี้ยวค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นตัวที่ทำให้รสชาติเนี่ยเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากขึ้นนะคะ สำหรับคนตากก็จะรู้จักกันดี แต่ว่าถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้เต้าเจี้ยวขวดแทนได้นะคะ น่ากินมากๆเลย
ไม่ห้าแล้วหก ไข่แดง
หอมไข่มาก นี่วิธีทำง่ายๆมากเลยนะคะ ถ้าชอบไข่มากเราก็เติมมาใส่ไข่เยอะๆหลายๆฟองได้เลยตามชอบนะคะ
ได้มีเต้าเจี้ยว เอาเต้าเจี้ยวมาสิ ไปไข่แล้วไปเต้าเจี้ยวก่อน ใส่น้ำตาลอีก 1 2 3 ช้อน ใส่ผงชูรสใส่ซอสหอยนางรมหน่อยอ่ะ
ซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณ2ช้อนค่ะ คนเลยค่ะ
ถ้ามีพริกป่นก็ใส่ด้วยไม่ได้
ถ้าบางคนชอบเผ็ดนะคะ สามารถใส่พริกป่นเข้าไปได้ในช่วงนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ในกระทะของเราก็จะมี หอมบวกกระเทียวสับเจียวนะคะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยว แล้วก็ใส่น้ำมันหอยเข้าไปค่ะ แล้วก็จะคนต่อไปลดระดับไฟลงนิดนึง ลองชิมดูค่ะ
เปรี้ยวไหมถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาว
ถ้ามันไม่เปรี้ยวเราสามารถที่จะใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปได้นะคะ เราจะทิ้งไว้ให้มันเดือดสักพักหนึ่งนะ วันนี้นะคะเราจะแอบบอกเราจะมาขโมยสูตรกันนะคะ ได้ข่าวมาว่า แม่ครัวคนนี้ทำอร่อยมาก ตอนนี้แม่ครัวหายไป น่าจะไม่เปรี้ยว อาจจะต้องเติมมะนาวเพิ่มสักนิดหน่อยนะจ๊ะ เอาล่ะ นั่นใช่เลย เติมมะนาวเพิ่มไปเลยจ้า ยังไม่เปรี้ยวนะคะ อีกสักซีกหนึ่ง
สามซี่
3 ซีกเลยนะ
ลูกใหญ่ๆเลย
ลูกใหญ่ๆ 3 ซีกเลยนะจ๊ะ จัดไป อันนี้มันรสชาติตามชอบนะคะ ลูกค้าต้องลองชิมเอาเองอะ แต่ถ้ายังไม่รู้ว่า เอ๊ะ ผัดหมี่แบบนี้รสชาติจะเป็นยังไง ลองทำตามไปก่อนก็ได้เนาะ
ใส่น้ำตาลปี๊บสักหน่อย
แล้วก็ตัดน้ำตาลปี๊บนิดนึง
เท่า
ประมาณ 1 ช้อนนะคะ น้ำตาลปี๊บประมาณ 1 ช้อนใส่ลงไปแล้ว อาจจะต้องคนนิดนึง เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ กลิ่นเริ่มแบบ อยากกินแล้วว่า แม่ครัวตักขึ้นมาให้ดูหน่อยนะคะ ว่าหน้าตาส่วนประกอบมันมีอะไรบ้าง อ๋อ
เต้าเจี้ยว
อุ้ย หอมเต้าเจี้ยวค่ะ โอเค รสชาติเค็มไปนิดนึง
เค็มไปนิดเดี๋ยวเติมน้ำตาลสักช้อน
ตัดน้ำตาลเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นรสชาติตามชอบเนาะ ใครชอบเค็มหรือว่าถ้ามันเค็มไปเราสามารถตัดน้ำตาลได้ เราเคี่ยวไปจนถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ให้มันเหนียวหน่อย
เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปจนให้มันเหนียวนะคะ ให้มันเกิดความเหนียวขึ้นมาหน่อย
ให้มันแห้ง
ให้มันเหนียวแล้วก็แห้งขึ้น แต่ตอนนี้มันรู้สึกหอมมากเลย ถึงเวลาแล้วค่ะ เวลาที่เรารอคอยใส่หมี่ลงไปเลยจ้า หมี่ก้อนใหญ่ๆใส่ไปก็ผัดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะ หมี่นี้เราทำการตัดมาแล้วนะคะ ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะตัดในกระทะเพิ่มอีกก็ได้ แล้วแต่เราว่าเราอยากทานแบบไหน เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยจ้า
10 บาท
เมนูนี้นะคะไม่แพงนะคะ เส้นหมี่ก็ห่อหนึ่งใช้หมี่ไวๆนะคะ ห่อละประมาณ10กว่าบาท
9 เจียว 20
แต่รับรองอร่อยแน่
6 10 40
มีการเพิ่มไฟนะคะ เพิ่มไฟอีกสักนิดนึง เต้าเจี้ยวมาเต็ม
โอ้โห เผ็ดเลยเนี่ย
ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปตามที่เราหั่นไว้เลย ลดไฟลงนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้กลิ่นผัดหมี่เริ่มมาแล้วว่า คือแบบ กลิ่นมันเหมือนกับพร้อมทานได้แล้วเลยอะค่ะตอนนี้ โอ้โห รสชาติความอร่อยเพิ่มมาแล้ว ใส่ผักตามชอบเลยนะคะ
เผ็ดจุง
ไงบ้างคะ